เจ้าผู้ผัวดอกกอมพี่ขอดีมือเลียที่เสียเป็ดเสียห่วงจากที่ตัวสิหาไว้ ขอใส่ใส่กันหูทางป่าขาวนางประสงค์ล่างขออาบน้ำหวมหวยขอกินกล้วยดอกความเย็น กันนิกาเอ้ยไออยากได้เจ้านี่แห่ไปซอยเลือคุ้มแขนออกไปแทนมูลมังอีกบึงเงี้ยงหลอกงูลาย บ่ไปเป็นนายบ่ไปเป็นขามนอไปเป็นพันยาเป็นเอ้ยน้องอีกเป็นแม่บ่ไปเป็นแขวไปเป็นผู้สร้างนางสิอ้างว่าดัง กันขอซื้อไอ้สิเสือ ว่าซื้อซื้อจากหัวใจ เอาเท่าใดราคาเปียงบัดแต่งงานนอกกินเลี้ยง เอาเพียงตาเอาเพียงคิ้วเอาเพียงหูหรือเพียงไหลกันเอาไหลเกินไป ไอ้ก็สู้บ่ได้พอแห้งหน่อย ใจของ หรือสิบอกก็หำก็บ่ ก็ลองเคยจอมผู้เตยน้ำคมอย่าไล่ล้มลวงเลียน เอาสัตย์ศีลเป็นคำมานเอาความจริงเป็นคำกล่าวหรือหากแม่น้องสาวมีผู้จองขอดยาหมายแล้วให้บอกฉัน กันนิกา หรือสิที่ว่า มีแม่ที่เสียตาม ทั้งชาเลจาราการบ่อยากจงประสงค์ซ้อน เจ้าผู้ขวานไม่แก่นหลอนบ่คือขวานต้นไม่ดู กะแห่ว่ามาดู ไออยากหูเหตุเรื่องเสียงบ่มอมพัน การเลี้ยงยากับเลี้ยงสหางนางสิเลือกประสงค์แดงอดร้องไขว่าจางบอกพี่มาอย่าอำบึง ขันบุญถือไว้สิขันเกี่ยวมันให้เพื่อกันกับเสือกขาวนี่ละแม่น้องสาว เฮียพี่ชายมาเวียนเยี่ยม สิเว้า ว่าจังไร นั่นละนาง นาง คือว่าละกันนิกาเอ้ยอายอยากได้เจ้านี่ไปซอยเบิงคุ้มแขนเอาไปแทนงูมั่งอีกเบิงแง่งงูลายบ่เอาไปเป็นนายบ่เอาไปเป็นขาเอาไปเป็นภรรยาเป็นเอื่อยน้องอีกเป็นแม่บ่เอาไปเป็นแขเอาไปเป็นผู้สร้างนางสิเว้าว่าจังไหนติลากันนิกา
เมื่อนานกันนิกาซอยปล่อยพาที่สี เหตุว่า โอ้ยเห็นน้อยามได้ฟังว่า จา มาโนกซอยน้อเอ้ยอ่างก็ลืมเตือได้เติมลงนะยีนางเอ้ยแต่เป็นดวงเสือบ่พายกายนางเอ้ยสัมโพเทือพวกบ่หวนดอกเป็นเฮือนนะบ่เคยถูกงานตายล้องน้ำในที่ล้อง นะเวเน คันแม่นเป็นไว้ของบ่เคยถูกบ่ได้ตี เป็นนางเย็นบ่เคยคุยผู้เบากันอีละลือไก นะเปียกดังสายบ่เคยทางหนทาง บัดน้ำมา แต่เกิดได้ ไงมา เพิ่งสิมีเทือนี่พี่สายเบาว่าหักหอม เว ทานสิเบาอ้อมค้อมเสียงเงินบ่เคยโป้งอมความจริงไว้ทาง บ่แม่นคำโบราณอ้างเงินนะนางจึงให้คำเบาบ่อ้างอึงสองเด้ในเมื่อวันทาง มาตกเป็นกำพาละอาเอาสิเก้ามอ เวเดน คีก็มันพี่น้องกระโดดยากแสนคิดมีคนเห็นว่าสมควรว่าสิพ่อได้ ตาสินใจตาที่นาเคยว่าจะบอกต่อพี่พี่นางเอ้ยกันหักน้องอีหลีน้องบ่คิดพ่อก็ยินดีด้วยว่าสู่คำนะเจ้าบัวดอกลามยันมาทำแต่เพียงป่า ย่านใส่จ่าแต่เพียงลมยานบ่สมคือคำอ้างยืนนะเพิ่นว่าตานวานเลียบ่ทันดูดกระสิ้นสากปากบ่มีหัวลวงลิ้นบ่มีกระดูกยางบ่เอิดบ่ กองขาย นะเที่ยวได้น้องเอาได้เสมอนั่งโดยเดียว